หลายปี ที่ผ่าน หลายวัน ที่พบ ผมจะเล็ง ยอดคุณพล ยังสับสน สุดแสน ยังแสนเมื่อย แสนปวด เมื่อกลับ จากตรวจ ชายแดน กลับมาบ้านในบางกะยอไปไหนวะเนี่ย
หนีพี่ไปเที่ยว ฉันต้องมีความผิดแน่ๆเลย
เดี๋ยวกลับมาก่อนได้เจอกัน
มึงเคลียร์นะมึงรับผิดชอบนะมึงบอกว่าถ้าเกิดพี่จับได้เนี่ย
ไม่เป็นไรรับผิดชอบเอง
ตายหาแล้วกลับมาเมื่อไหร่วะเนี่ย
พี่เจริง
โอ้ย
มังกยอ มาเลยตัวดี
ก่อนที่พี่จะด่าจะว่าฉันเนี่ยพี่มาฟังฉันก่อน
เอ็งไปไหนมา
คำสั่งของพี่เนี่ยห้ามออกจากบ้านตั้งแต่เล็กจนโตฉันจำได้เสมอ
เอ็งจำได้
แต่การที่